บัดนี้ บรรลุอภิลักขิตสมัย ขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระเถลิงศกเช่นนี้ ช่วยเตือนใจ ให้เราทั้งหลาย ได้ทบทวนถึงอายุ ช่วงหนึ่งปีที่ล่วงไป ว่าได้คิด พูด และทำสิ่งใดไว้บ้าง ถ้าเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็จะได้เร่งเพิ่มพูนให้ทวียิ่งยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกัน ถ้ายังมีสิ่งใดบกพร่อง ก็จะได้ระมัดระวัง ตั้งตน และตั้งใจกันใหม่ ที่จะไม่ก่อโทษ กระทำผิด ให้ซ้ำรอยเดิมอีก ในปีนี้ ตลอดปีที่ผ่านมา สถานการณ์ของโลก ผันผวนแปรปรวนไปมาก บังเกิดความยากลำบากกันทั่วหน้า เหตุการณ์ร้ายนานา ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ภัยสงคราม ทุพภิกขภัย โรคระบาด และภัยธรรมชาติต่างๆ กลับปรากฏขึ้นทั่วทุกหัวระแหง อันที่จริง มนุษย์ผู้ฉลาด ย่อมจักสามารถเข้าใจได้ถึงธรรมดาของโลก ซึ่งตามศัพท์แปลว่า สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม สิ่งนั้นจึงเป็นสภาวะปกติแห่งโลก เมื่อคิดได้เช่นนี้ ก็ย่อมเห็นกระจ่าง ถึงสัจธรรมว่า โลกกับความทุกข์ มีลักษณะเป็นอย่างเดียวกัน ถ้าเช่นนั้นแล้ว เราจะทำอย่างใดดี ให้ยังสามารถดำรงตนอยู่ อย่างมีความสุข บนโลกที่ชำรุดทรุดโทรมนี้ คำตอบก็คือ ทุกคน จำเป็นต้องฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้มีสมาธิ จดจ่อแน่วแน่ ต่อคุณความดี อย่าปล่อยให้ลุกลี้ลุกลน เร่าร้อน วิ่งวนอยู่ในวงจรกิเลสตัณหา ขอให้ฝึกหัดใช้ สมาธิภาวนานั้น เป็นอุปกรณ์เพิ่มพลังความสงบนิ่งในจิต ให้บังเกิดความร่มเย็นในชีวิตยิ่งขึ้นเป็นลำดับไป ณโอกาสเถลิงศกใหม่ จึงขอเชิญชวนทุกท่าน หันมาเอาใจใส่ ในการเจริญจิตภาวนา ให้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน จงหมั่นฝึกใจ ให้เข้มแข็ง ด้วยคุณธรรมทั้งหลาย เช่น มีเมตตากรุณา ขยันอดทน สดชื่น เบิกบานผ่องใสเป็นต้น เพื่อให้ความฟุ้งซ่านซัดส่าย เร่าร้อนทุรนทุราย จะได้ค่อยๆสงบระงับลงบ้าง แม้ชั่วครู่ชั่วคราวก็ยังดี ครั้นเมื่อท่านได้ริมรส ความสบายจากภาวะจิตใจที่สงบ ก็ย่อมจะมีแรงบันดาลใจ ในการฝึกฝนอบรมตน ให้อาจหาญ ด้วยคุณธรรม อันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป หากทำได้เช่นนี้ ท่าน ย่อมจะประสบความสุขอย่างแท้จริง สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า จิตตังดันตังสุขาวหัง แปลความว่า จิตที่ฝึกแล้ว นำความสุขมาให้ทุกประการ ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีที่ทุกท่าน ร่วมกันบำเพ็ญ จงเป็นเครื่องจรรโลงสันติสุข สู่ประเทศชาติและประชาชน ดลความโสมนัสพระราชหฤทัย ให้บังเกิดในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อจักได้ทรงเพียบเพ็ญ ด้วยพระบารมีธรรม และขอบงปวงชนประชาชาติไทย จงสำเร็จสมมโนรส ในสรรพกิจ อันถึงพร้อมด้วยสุจริตธรรม นำความผาสุกเกษมสาร มาสู่พี่น้องร่วมชาติ ตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยทั่วหน้ากันเทอญ